Soul แต่แหวนที่คุณใส่มันใช่ Right? Is a Alyana? Is Alyana? Is what? Alyana? Is a new season? Alyana new season? เฮ้ยโอ้โห นี่เราถ่ายโฆษณากันอยู่เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่แล้วแหละแต่มันใช่แหละเล่าให้ฟังหน่อยยังไงเนี่ย Alyana นี่ยังไงเราเราเราจะขายเมื่อไหร่หรือว่ายังไงคุณนักธุรกิจครับ ตอนนี้คุณเป็นศิลปินหรือคุณเป็นนักธุรกิจเนี่ยคุณทำหลายอย่างนะฮะคุณเบค
ก็เราต้องหาวิธีเอาตัวรอดนะครับ
ให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยให้เขาดูหน่อยเปิดให้ดูหน่อย
ในเมื่อ ที่บอกว่าเราต้องหาวิธีเอาตัวรอด เพราะเรามีงานจ้างงานเดือนละงานไง
อืมโอเค
ใช่ไหม เราก็ต้องแบบเอาตัวรอดเราก็ต้องหากิจเอ่อกิจการอ่ะ
ครับ
ธุรกิจทำใช่ไหมครับ
เออ
ก็สำหรับเอ่อ
เบาๆนะ อันนี้เบาๆก่อนเอาอย่างนะเบาๆ เอาไปนว่าวันนี้เอาให้พูดหินไปนิดนึง เดี๋ยวมีจำหน่ายไหม เมื่อไหร่เอาเอาปีนี้ไหมปีนี้ไหม
ก็คือจริงๆ อยากจะบอกนะครับว่าเกรงใจทุกคนมากนะครับว่าแบบ ว่าแบบจะต้องแบบช่วยกันอุดหนุนช่วยกันอุดหนุน แต่ว่าเราจริง ๆ มันเป็นแบบเหมือนว่าให้คิดซะว่ามันเป็นของที่เป็นของแฟชั่นแบรนด์ต่างๆ อะไรที่ทุกคนแบบเห็นแล้วอยากจะใส่ก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบรู้สึกว่าฉันจะต้องซื้อเพราะว่าผลิตโชคออกแบบหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อ่ะเข้าใจ
อยากจะให้ซื้อเพราะว่าทุกคนคิดว่ามัน
อยากได้จริงๆแต่มันก็สวยจริงๆปะล่ะ
อยากได้หรือว่ามันสวยจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลย
เออ มันสวยจริงๆ เอางี้ดีกว่า เอางี้ ด้วยความที่วันนี้เวลาอาจจะน้อย เราให้ดูตัวอย่างแล้วเดี๋ยวจะปล่อยจำหน่ายหรือจะมีงานเมื่อไหร่เดี๋ยวเราว่ากัน
ได้ครับผม
เพราะว่าด้านหลังตอนนี้รออยู่เชื่อว่าหลายๆคนอยากจะรู้เหมือนกันกับ Exhibition ของเราวันนี้
อ่ะ
นี่คือเราขอกลับมานะ ด้วยความที่นักธุรกิจเขาทำหลายอย่างนะครับ ท่านทำหลายอย่างจริง เราขอกลับมาที่ Alyana เดี๋ยวเราว่ากันแต่ตอนนี้กลับมาที่ Color Soul นิดนึง